ก่อนไปทำงานวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่า คุณสาวเตรียมอะไรให้เรากินบ้างตอนเที่ยง น้ำเปล่า น้ำเปล่าแล้วก็มีอะไรอีก คุณสาวเตรียมน้ำผลไม้ ไม่ใช่น้ำผัก คุณสาเตรียมข้าวเป็นข้าวเหนียวนะ เป็นข้าวเหนียวข้าวกล้องนะ แล้วก็มี ตับ เครื่องในไก่ย่างอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ตูดไก่ มีตูดไก่ด้วย คุณสาเตรียมอะไรให้อีก คุณสาเตรียมขนมปังแยม แล้วก็มีอะไรนะทองม้วนสดด้วยนะคะ และ คุณสาปอกแตงไทยให้เรียบร้อยเลยนะ นี่แตงไทยช่ำๆสาน่ารักที่สุดแหละ